เกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะครับต้องบอกเลยว่าใครๆหลาย ๆ คนก็ชื่นชอบเล่นเกมไม่ใช้เน็ตอยู่แล้วนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็มีเกมมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิก การกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อย แล้วเนาะเพิ่มการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย เกม PC ที่ลงให้บนมือถืออีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Children of Morta นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกม Hack and Slash แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะบวกผสมแนว Roguelite RPG เข้าไปด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครที่อยู่ในตระกูลเบรสันนะครับที่เขาเนี่ยจะต้องไปช่วยเทพธิดาแห่งหุบเขาให้ได้ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถเลือกตัวละครได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป skill ต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย เช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะออกแบบ map มาเป็นแบบรูปแบบสุ่มคล้ายๆตัวของเกม Diablo เลยกราฟิกในเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Pixel Art นะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูให้เราได้เพลิดเพลินกันด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่น co-op เล่นกับผู้เล่นได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะฮะก็ใครที่มีตังค์ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้ หรือว่าใครที่จะรอมันช่วงลดราคาเนี่ยก็สามารถรอกันก่อนได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ เกมแนวบริหารจัดการ แล้วก็ผสมแนวสร้างเมืองผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Nightfall Kingdom Frontier TD นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราต้องไปยึดครองในแต่ละแบบให้ได้ ซึ่งในการยึดครองเนี่ยเราเนี่ยจะต้องสร้างเมืองเพื่อสู้รบกับฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นวันและเวลาไปนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยถ้าเป็นกลางวันเนี่ยมันจะปล่อยให้เราเนี่ยสร้างเมืองนะครับส่วนตัวศัตรูเนี่ยเขาเนี่ยจะมาตอนกลางคืน เราเนี่ยจะต้องสู้รบกับฝั่งศัตรูให้ได้ในแต่ละ wave ซึ่งในแต่ละแผนที่นะครับมันก็จะมี wave ที่แตกต่างกันไป แล้วก็ความสามารถของแต่ละศัตรูเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะแล้วก็ตัวเกมยังมีการเปิดกาชาปอง เพื่อเอาอาวุธเพื่อเอาอุปกรณ์ต่างๆ มาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครของเราด้วย หรือว่าเป็นตัวของลูกน้องของเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะมีความจิบิหน่อยๆนะครับน่ารักหน่อยแล้วก็ไม่กินสเปคด้วยนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมแนว Roguelite RPG แล้วก็เป็นเกมแนวสไตล์ยุค 90 กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Hall of Torment Premium นะครับต้องบอกเลยว่า เกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะบวกผสม roguelike RPG แล้วก็ผสมแนวยุค 90 เข้าไปด้วย ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ใน dungeon แล้วเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้ภายใน 30 นาทีเท่านั้น ถ้าเราเนี่ยเอาชีวิตรอดอยู่ได้ครบ 30 นาทีเกมก็ถือว่าจบไป แต่ว่าถ้าอยู่ไม่ถึง 30 นาที เกมก็ได้เริ่มใหม่เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมี skill ให้เราอัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับแล้วก็ item ต่างๆ เราเนี่ยสามารถสวมใส่ได้นะเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครต่างๆ ให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน หรือว่าอาชีพให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเผชิญกันด้วยนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นเล่นสนุกสนุกเล่นเพลินได้นะครับเนาะใครต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันแต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนั่นเองนะครับเกมภาคต่อกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมอย่าง The Fall 2 Zombie Survival นะครับต้องบอกเลยว่าภาคแรกเนี่ยเขาทำออกมาได้ดี ภาค 2 ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิงซอมบี้เอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมี map ที่เราเนี่ยได้ไปผจญภัยกันค่อนข้างเยอะ ตัวเกมนะครับจะไม่มีการเลือก map นะมันจะเป็นแบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราเนี่ยจะจบเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราได้ดูกันด้วยระหว่างทางด้วยเหมือนกันมีการฟาร์มทรัพยากร มีการฟาร์มของเพื่อ จะเอาไปสู้กับซอมบี้ แล้วก็ตัวเกมนะครับยังมีเกมเวอร์ชันทดลองให้เราได้ไปลองเล่นก่อนนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปซื้อกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเกมก่อนนะครับก็สามารถไปเล่นเวอร์ชันทดลองกันได้นะครับหรือว่าใครที่ติดใจหรือว่าอยากจะซื้อเกมเพิ่มก็ไปซื้อกันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากราคาเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้นนะครับเนาะก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 ภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกมรถที่ทำออกมาแบบสมจริงอยู่เนี่ยต้องมาลองเล่นเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Driver Drive X Car Crash Simulator สำหรับตัวเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะสมจริงมากๆในเรื่องของระบบฟิสิกส์ภายในตัวเกมนะครับก็คือในเรื่องการชนนะครับ หรือว่าในเรื่องแบบผิวน้ำเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย อย่างเช่นถ้าเราเนี่ยไปชนรถเนี่ยจะบุบเข้าไปเลยนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะไปวิ่งในผิวน้ำนะครับน้ำก็จะแบบมีคลื่นเกมเนี่ยยังสามารถเอ็กซเรย์เครื่องยนต์ได้นะว่าเราเนี่ยจะดูเครื่องว่ามันมีประมาณไหนเครื่องมันมีแบบไหน ก็มีด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมรถที่สมจริงอยู่เนี่ยก็ต้องไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมต่อมาที่เป็นเกมแนวแก้ไข ปริศนากันบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Mechanica Atlas นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคต่อนะก็เป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาที่จะอยู่ในธีมแนวไซไฟหน่อยๆนะครับซึ่งเนื้อเรื่องภายในเกมนี้เนี่ยเหมือนเขาว่าเราเนี่ยติดอยู่ในยานอวกาศของเอเลี่ยนนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางออกจากที่นั่นให้ได้ซึ่งในการหาทางออกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีปริศนาให้เราได้แก้ไขกันค่อนข้างเยอะมากมายแล้วก็ปริศนาภายในเกมนี้ค่อนข้างจะหินมากๆเลยนะครับยากพอสมควรนะแต่ว่ากราฟิกของเขาเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแก้ไขปริศนาหรือว่ามองหาเกมแนวแก้ไขปริศนาน่าเล่นอยู่เนี่ยก็ต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแก้ไขปริศนากันอยู่นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Fire John Secret of the Stone นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์นะครับที่จะต้องหาความลึกลับของหินลูกหนึ่งที่ตก มาจากนอกโลก แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีปริศนาให้เราได้ไปแก้ไขกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในระหว่างการแก้ไขปริศนาหรือว่าในระหว่างการเล่นเนี่ยมันก็จะมีสิ่งลึกลับที่เราเนี่ยจะได้เจอกันในระหว่างทางด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ทำออกมาได้ดี แล้วก็มีปริศนาให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เราก็มาอยู่สำหรับเกมแนว Simulator กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Electronic Store Simulator 3D หรือว่าเกมแนวเปิดร้านมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องเปิดร้านมือถือช็อปมือถือ หรือว่าของ IT อุปกรณ์ IT ต่างๆ ให้ผู้คนเนี่ยเขามาเลือกใช้กันนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นมากๆเลยนะครับ ขึ้นอยู่ว่าเรานี่จะเล่นอย่างไรเราจะขายของอย่างไร ซึ่งของมันก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ขึ้นอยู่กับทุนเนาะเพราะว่าบางทีก็อาจจะมีโจรเนี่ยมาขโมยของของเราเราก็เนี่ยก็ต้องต่อสู้กับโจรด้วยเหมือนกันกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ ก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนว Fighting กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Konsu Fighter นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Konsu Fighter เนี่ยจะเป็นเกมที่จะเป็นเกมต่อสู้ที่จะบวกผสมเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยทะลุมิติไปในโลกที่ไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับศัตรูเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ แต่ว่าในการต่อสู้กับศัตรูเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว fighter ไง มันก็ต้องต่อสู้ตาม turn ๆไป แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีการใช้ท่าต่างๆ ด้วย แต่ละท่ามันก็จะมีการใช้ที่แตกต่างไปด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ตัวเกมเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ และภาพกราฟิกไม่กินสเปคเลยนะครับ มันจะเป็นแนว 2D แนวลายเส้นวาดหน่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมแนวสวมบทบาทกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Black Border 2 นั่นเองนะครับสำหรับตัว Black Border 2 เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตำรวจที่ประจำการอยู่ในเขตชายแดนของประเทศนะครับเพื่อตรวจตาเอกสารหรือว่าพาหนะต่างๆ ที่จะผ่านชายแดนว่ามีสิ่งผิดปกติหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายนำเข้าประเทศหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็อารมณ์แบบ เกมที่แบบตรวจรถบรรทุกตัวอะไรต่างๆ เพื่อให้ผ่านชายแดนไปให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆ อุปกรณ์ของเราเนี่ยก็ยิ่งทันสมัย เพิ่มมากขึ้นขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะสร้างอะไรให้ทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์กับการตรวจตานั้นๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นภาพกราฟิกแนว 2D แนวลายเส้น ภาพวาดนิดหน่อยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นพอสมควรนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับตัวเกมเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับก็สามารถไปซื้อเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับเกม PC ที่ลงให้มือถือแล้วก็เป็นเกมรีเมคกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Forgotten Memory Remake นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อว่าโรสนะครับที่เขาเนี่ยจะต้องมาสืบคดีในสถานที่ปริศนาเขาเนี่ยจะต้องออกจากที่นั่นให้ได้นะครับเพราะว่าในการเข้าไปแล้วนะครับค่อนข้างที่ออกมายากพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีปริศนาให้เราได้แก้กันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ภาพกราฟิกภายในเกมค่อนข้างสวยและยังสามารถปรับได้ความละเอียดมากถึง 4K เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสุดมากๆมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้แล้วก็ตัวเกมนี้ลงให้เฉพาะในฝั่ง iPhone เท่านั้นด้วยเหมือนกัน ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 3 นะครับก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับเนาะเราก็มาอยู่สำหรับเกมภาคต่ออย่าง Nico as Me 2 นั่นเองนะครับท่านก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นคนเลี้ยงน้องเหมียวที่น้องเหมียวต่างๆเนี่ยจะมาคอยอยู่กับเราอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งในการรับเลี้ยงน้องเหมียวนั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษเลยนะครับทั้งการให้อาหารทั้งการซื้อไอเทมมาให้เขาเล่น หรือว่าทั้งการดูแลต่างๆ ด้วยเหมือนกัน แล้วก็น้องเหมียวภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะมีเยอะมากมาย ให้เราได้ไปเลี้ยงกันเลยนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นผ่อนคลายเล่นชิวๆได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นั่นเองนะครับเนาะ เกมสุดน่ารักกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Dungeon and Chef นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเชฟคนหนึ่งนะครับที่จะไปอยู่ในโลกสุดแฟนตาซีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยตามล่าหาอาหารใน dungeon นะครับซึ่งในการหาอาหารใน dungeon นั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับตัวของ monster ต่างๆ เพื่อเอาอาหารเนี่ยมาสร้างอาหารให้แก่ quest นั้นๆด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะบวกผสมแนว roguelike เข้าไปด้วย ซึ่ง roguelike เนี่ยมันก็จะมี skill ที่อัปเกรดระหว่างการเล่นด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ผู้เล่นว่าเราเนี่ยจะได้ skill ไหนแล้วก็ไปอัปเกรด skill ไหนให้เหมาะสมกับในแต่ละด่านเกมแนว pixel art แล้วก็เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเป็นเกมแนวตะลุยหอคอยกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Tower and Bro สำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักธนูนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปตะลุยหอคอยในแต่ละชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นนั้นจะมีปีศาจหรือว่ามี monster ที่จะมาคอยจัดการเราอยู่นั่นเอง ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราเนี่ยจะตายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมนะครับยิ่งเราเนี่ยชนะศัตรูได้เยอะเท่าไหร่เราเนี่ยจะมีของ มาอัปเกรดตัวละครของเราได้มากเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยจะได้จากศัตรูนะครับ drop จากศัตรูเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมไม่ใช้เน็ตประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม